วันนี้นะพี่ตั๊กไม่ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็ได้ได้หยุดหนึ่งวัน ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาเยือนที่สำนักงานของ Ami Hya เอเซนส์เซรั่มดูซิว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าไปเข้าหูพี่ตั๊กว่าตอนนี้ยอดกระหน่ำมากๆเลยเขาบอกว่าออเดอร์สามพันกว่ากล่องอ่ะก็เลยอยากจะมาเห็นกับตาตัวเองเห็นบอกว่าพนักงานไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยแพ็คของกันตั้งแต่เมื่อวานดูสิเห็นไหมกองเป็นภูเขาเลากาเลยอุ้ยดีใจจังเลยอ่ะดีใจที่ทุกคนใช้แล้ว ใช้แล้วบอกต่อใช้แล้วเห็นผลนะคะใช้แล้วก็ปลอดภัยไม่อันตรายด้วย นี่หนูจ๋าแพ็คของอยู่ใช่ไหมลูกอืมเห็นบอกแพ็คในเมื่อวานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อู้ออเดอร์เป็นไงออเดอร์ ดีไหม
ดี
สามพันกว่ากล่องแล้วเหรอโอ้โห ดีใจจังเลยอ่ะนี่พี่สาวของเรา เป็นไงจ๊ะเหนื่อยไหมจ๊ะ แพ็คในเมื่อวานแล้วเหรอลูกเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะ
ยอดเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ดีใจมากๆเลยค่ะอ่ะ อยากจะฝากทุกคนนะคะว่าใครที่เอ่อเป็นกระเป็นฝ้านะ อย่าปล่อยให้เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากให้กระให้ฝ้าหาย นึกถึงชื่อนี้เลยจำง่ายๆ Ami Hya เอเซนส์เซรั่มนะคะ ใช้เลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยมีอย.ทุกอย่างปลอดภัยหมดเลยนะคะอ่ะนี่ข้างในข้างในก็ยังมีอีกนะ เห็นไหมไม่ใช่มีแต่ข้างนอกนะคะ นี่น้องๆ โอ้โห ก็ยอดออเดอร์อ่ะโอ้โหสามพันกว่ากล่องอ่ะ ดีใจมากๆเลย ขอขอบคุณนะคะ ทุกออเดอร์ที่มีเข้ามาขอบคุณที่ไว้วางใจในผลิตภัณฑ์สินค้าของเรานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อยากใช้ของดีปลอดภัยราคาจับต้องได้ นึกถึงนี่เลยค่ะ Ami Hya เอเซนส์เซรั่มใครที่อยากให้กระให้ฝ้าหายนะคะ ใครเป็นกระเป็นฝ้านึกถึงชื่อนี้เข้าไว้ Ami Hya เอเซนส์เซรั่มขวดเดียวจบพี่ตั๊กเห็นผลแต่ขวดแรกแล้วนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นแถมอีกหนึ่งขวดเลยอ่ะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสิบบาทได้ไปอีกหนึ่งขวดใช้ลืมเลยค่ะสามขวดนี่เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรเพราะมียอดเข้ามาได้ข่าวว่าอันนี้ที่แพ็คอยู่เนี่ยสามพันกว่ากล่องใช่ไหมคะเดี๋ยวไปดูยอดที่เพิ่งเข้ามาใหม่สามแสนสามแสน ไปดูแล้วไปดูแล้วอย่าตกใจนะคะอย่าตกใจจนขี้แตกกันนะคะ นี่ ยอด ของจริงมาเป็นรถเทรลเลอร์เลยนี่ค่อยๆ pan นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ นี่เป็นไงล่ะนี่นี่คือออเดอร์ที่ทุกท่านสั่งกันเข้ามานะคะสามแสนกว่าขวด เดี๋ยวจะทยอยส่งนะคะเราเก็บเงินปลายทางด้วยเพราะฉะนั้นรอรับของอยู่ที่บ้านได้เลยอู้วันนี้มามาแล้วไม่ผิดหวังมาแล้วก็ภูมิใจเนาะว่าสิ่งที่เราแบบว่า เอ้ยอยากให้ทุกคนได้ใช้ได้สัมผัสเนาะแล้วมันได้ผลจริงแล้วมันดีจริงพี่ตั๊กดีใจค่ะที่แบบทุกคนใช้แล้วมันเห็นผลแล้วบอกกันปากต่อปากบอกต่อเนาะวันนี้พี่ตั๊กก็ไม่ได้มาทำงานนะคะคือวันนี้ว่างก็เลยอยากจะแวะเวียนมาดูว่าเออเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยพี่ตั๊กก็เมื่อก่อนนี่เป็นกระเป็นฝ้านะ วันนี้ไม่ไม่แต่งหน้าเลยทาแป้งอย่างเดียวเท่านั้นมันใช้ดีจริงๆอย่าลืมนะนึกถึงชื่อนี้ไว้เลยนะ Ami Hya Essence เซรั่มเดี๋ยวพี่ตั๊กขอตัวไปช่วยน้องๆเขาแพ็คของกันนะสงสารน้องๆแพ็คกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ตั๊กช่วยนะจ๊ะลูกอ่ะวันนี้พี่ตั๊กไปก่อนนะฝากไว้ด้วยนะชื่อนี้นะ กระฝ้าให้นึกถึงชื่อนี้เลย Ami Hya Essence เซรั่มนะจ๊ะ บ๊ายบายเดี๋ยวช่วยน้องๆเขาแพ็คของก่อนค่ะ